สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า แล้วโดนยายแซมก็สิได้มาเฮ็ดคลิปจักเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <coughs> อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์ก่อนน่ะติดโควิดไอจ้ะตอนนี้ก็ยังมีไออยู่โควิดรอบสามโควิดนี่เป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่แบบว่า เอ่อ พวกต่อมรับรู้กลิ่นอิหยังนี่ยังมีกลิ่นเซยยังได้รับรสรับรสรับกลิ่น ได้ปกติคือจั่งเราเป็นหวัดนี่แหละจ้ะแล้วก็เอ่อมีอาการเจ็บคอแล้วก็ไอ แต่เจ็บคอนี่หายไปในประมาณมื้อสองมื้อมื้อสองมื้อแรกที่เป็นนะบัดทีนี้เอ่อ ก็ยังเหลือแต่ไอ <coughs> ก็สิมีไอ <coughs> ไอแหน่เด้อจ้ะเด้อ <coughs> ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อเอ่อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังจ้ะก็มาคุยกันกันอยากมาคุยอยากมาเว้า สู่ฟังว่าการที่เราเป็นโควิดนี่อยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าสิสบายคันบ่มีญาติพี่น้องอยู่เมืองนอกคอยเอ่อคอยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้คอย support ให้คือจั่งยายแซมอยู่เมืองนอกโตผู้เดียวค่ะอยู่เมืองนอก เอ่ออยู่กับแฟนสองคนแล้วบัดทีนี้ เราป่วยเลาป่วยจั่งซี้นะกับข้าวกับน้ำนี่เราก็ต้องเฮ็ดกินเองจั่งซี้นะค่ะสิไปหาเอ่อสิบอกผู้นั้นผู้นี้เอามาให้มันก็เกรงใจเนาะแนวบ่แม่นญาติพี่น้องเราก็บ่กล้าที่สิเอ่อสิวานสิขอความช่วยเหลือจากเพิ่นหยังซี้นะเราก็ต้อง เอ่อเฮ็ดกินเองอิหยังทุกอย่างเองมื้อแรก เอ่อ เริ่มเริ่มมีอาการน่ะเริ่มมีอาการเจ็บคอแล้วก็มีไข้ ภายในห้ามื้อห้ามื้อแล้วบัดทีนี้ไข้ก็ ส่วนมากสิเป็นไข้แต่ช่วงยามกลางคืน ยามวันนี่อุณหภูมิก็ปกติอยู่ยามคืนมาสิไข้แล้วบัดทีนี้ก็สิเจ็บคอบัดทีนี้ก็สิ เอ่อ ไอพร้อมจั่งซี้นะค่ะบัดนี้ก็ อยู่นี่ก็ได้กินได้กินแต่ยาพวกแบบประเภทคือคล้ายๆกับยาพาราบ้านเราแล้วก็แล้วกินน้ำอุ่นแล้วก็กินน้ำขิงต้มนะคะก็ก็พอช่วยได้เนาะบัดทีนี้เอ่อ นี่ล่ะจ้ะผลของการที่เรามาอยู่เมืองนอกบ่แม่นสบายอยู่คือเมืองไทยอยู่เมืองไทยน่ะมีญาติพี่น้องที่สิคอยคอยแบบส่งกับข้าวกับน้ำอิหยังให้ได้แต่เราอยู่พี้เราต้องดูแลเจ้าของเอง นะความไม่ความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐก็ที่คือว่านั่นล่ะจ้ะบัดทีนี้ ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่าเอ่อ การอยู่เมืองนอกนี่คือต้องต้องช่วยเหลือเจ้าของทุกอย่างนะคะคือสิสิสิรอให้ผู้นั้นผู้นี้มาช่วยเราก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ และบัดทีนี้หลายๆคนอยู่ทางเมืองไทยก็สิคิดว่าเอ้ยอยู่เมืองนอกสะบกสบายจั่งซั้นซี้มันบ่แม่นนะค่ะ เออถ้าคุณมาแบบ ประเภทว่ามีแฟนแบบเอ่อรวยรวยมีเงินฐานะดีจั่งซี้บ่จำเป็นต้องเฮ็ดงานหยังซี้นะก็โอเคอยู่นะแต่ส่วนหลายที่ ที่มานี่เราก็อยากมีเงินเป็นของเจ้าของอยากใช้เป็นของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อยากหาเงินแบบเป็นของตัวเองเพื่อที่เวลาเราใช้จ่ายเราจั่งสิบ่ต้องแบบว่าเออบ่ต้องคิดเฮ้ยต้องเที่ยวขอยืมขอเงินเพิ่นหยังจั่งซี้นะเราก็บ่แม่นจั่งซั้นเราประเภทแบบว่า คันบ่แม่นของเราเราก็บ่กล้าหยิบบ่กล้าจับจั่งซี้นะเราก็ เอ่อมีความสบายใจถ้าเป็นเงินของเราเองนะส่วนหลายส่วนหลายผู้หญิงไทยที่มามีแฟนฝรั่งที่มาอยู่ต่างประเทศน่ะสิคิดจั่งซี้กันคือมีเงินเป็นของเจ้าของดีกว่า และส่วนน้อยล่ะที่แบบว่าเอ่อสิท่าอาศัยแต่เงินของเอ่อสามีเจ้าของจั่งซี้นะค่ะแต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีความเกรงใจเนาะเกรงใจเพิ่นจั่งซี้นะเพิ่นอุตส่าห์พาเออเอามาแบบอยู่ต่างประเทศมีมาได้ดิบได้ดีมาอยู่ที่สะดวกสบายกว่าเก่าแล้วจั่งซี้นะก็เราก็ต้องแบบ เอ่ออย่าเนรคุณคนหยังประมาณนี้นะค่ะยายแซมสิสิเป็นคนจั่งซั้นบัดนี้อั่นการที่อยู่นำกันสองคนแฟนแฟนยายแซมก็บ่มีลูกก็บ่มีพ่อแม่อิหยังก็เสียเบิดแล้วเนาะ ก็เหลือแต่น้องๆเพิ่นแต่ว่าเขาเจ้าก็อยู่คนละเมืองจั่งซี้นะก็บ่ได้ว่าอยู่ใกล้กันจั่งซี้นะค่ะบัดทีนี้อั่นเอ่อก็ไปมาหาสู่กันลำบากจั่งซี้เนาะยามป่วยมาจั่งซี้ก็ดูกันดูแลกันสองคนตายายจั่งซี้ล่ะค่ะคือยายแชมกับพี่ก็อยู่ผู้เดียวบ่มีญาติพี่น้องมาอยู่นำหยังซี้นะก็เป็นหยังก็ต้องดูแลเจ้าของเองจั่งซี้นะทรมานอีหลีบ่แม่นสะดวกสบายคืออยู่เมืองไทยค่ะอยู่เมืองไทยยังมีเอื้อยมีอ้ายมีหลานพอที่เราสิเออเอ่ยปากวานขอความช่วยเหลืออิหยังได้จั่งซี้นะแต่ว่าอยู่พี้ก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของเองจั่งซี้นะต้องเข้าใจเนาะเออห่าลางคนก็เห็นประณามพวกเมียฝรั่งว่าจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะก็มันก็บ่แม่นความบางครั้งมันก็บ่บ่แม่นความจริงเสมอไปดอกจั่งซี้นะต้องมาเบิ่งจั่งซี้นะญาติพี่น้องทางเมืองไทยเขาเจ้าก็ต้องเอ่อรู้ว่าการที่มาอยู่เมืองนอกแล้วต้องให้เว้าความจริงคุยความจริงต่อกันคือมาอยู่มีแฟนเป็นจั่งซั้นจั่งซี้บ่มีเงินเด้อจั่งซี้นะ ก็ต้องเว้าความจริงให้กันอย่าสิไปขี้ตั๋วกันจั่งซั้นประเภทแบบว่าเจ้าของลำบากปานใดก็บ่ยอมให้ญาติพี่น้องรู้ว่าเจ้าของลำบากจั่งซี้นะค่ะทางพู้นเขาเจ้าบ่รู้เนาะแนวบ่บอกเขาเดะแนวไปเมืองไทยยามใดก็ถือเงินไปหลายหลายจั่งซี้นะก็ประมาณว่าเอ่อคือก็ยายแซมก็เข้าใจอย่างหนึ่งอยู่คือบรรดาเมียฝรั่งที่เพิ่นมาอยู่เมืองนอกแล้วเพิ่นเฮ็ดงานหนักหนาจั่งซี้พอเวลากลับไปเที่ยวเมืองไทยโดนโดนไปเทื่อปีละเทื่อหรือสองสามปีไปเทื่อจั่งซี้นะเพิ่นก็สิใช้เงินใช้เงินหลายจั่งซี้นะบัดนี้คนทางเมืองไทยญาติทางเมืองไทยหรือว่าเอ่อผู้อยู่ทางไทยจั่งซี้เขาเจ้าก็สิเห็นว่าอุ้ยคือใช้เงินหลายแท้คือใช้เงินแท้มีเป็นคนมีเงินตั่วจั่งซี้อย่างยายแซมยายแซมสิบอกญาติพี่น้องไว้เลยว่ายายแซมเป็นบ่ได้มีเงินเด้อยายแซมก็เฮ็ดงานคือกันคันเดือดร้อนอิหยังคักคักอีหลีพู้นจั่งช่วยได้จั่งซี้นะคันพอจุจ๋าหาแล่นช่วยเจ้าของไปได้ก็ช่วยไปเจ้าของไปซะก่อนจั่งซี้นะคือเราบ่ได้ไปบอกว่าเรามีเงินหรือเรารวยหรือเราได้ผัวรวยหรือหยังจั่งซี้นะฝรั่งเขาเจ้าก็ทำงานคือกันจ่ายภาษีจ่ายอิหยังก็หลายคือกันบ่ธรรมดาคือกันค่าครองชีพรู้สึกว่าสิสูงน่ะค่ะสูงกว่าอยู่เมืองไทยหลายจั่งซี้นะนั่นล่ะบ่แม่นว่าอยู่สุขสบายจั่งซี้นะก็อยากให้เอ่อญาติพี่น้องทางไทยหรือว่าคนไทยที่แบบ ทางไทยอะนะให้รู้ว่า <coughs> หมู่หญิงเมียฝรั่งนี่บ่แม่นว่าสุขสบายกันทุกคนจั่งซี้นะก็ให้อยากให้อยากเข้าใจไว้เนาะแชร์ประสบการณ์คือการมาอยู่เมืองนอกก็คือต้องช่วยเหลือเจ้าของ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นจ้ะอย่าไปแคร์หมู่หลายจั่งซี้นะคันเราแคร์หมู่หลายยามยามเรายามเขาเดือดร้อนเราช่วยเขายามเราเดือดร้อน เขาบ่ช่วยเราเดะต่างคนต่างอยู่เดะอยู่พี้แต่ก็บ่รู้ยายแชมเจอจั่งซี้นะก็เลยเอ่อพยายามพยายามแบบอยากแชร์ให้รู้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจั่งซี้นะคือเราบ่ต้องไปอาศัยผู้ใดเลยดีกว่าคันไปเราไปช่วยเขาหรือเขามาช่วยเรามันก็กลายเป็นบุญคุณกันจั่งซี้นะบุญคุณทดแทนไม่มีวันหมดจั่งซี้นะก็เว้าอยู่หั้นล่ะแต่เรื่องเก่าอิหยังประมาณนี้นะก็นี่ล่ะยายแชมอยากมาแชร์เว้าสู่ฟังว่าผลของการที่ว่ามาอยู่ต่างประเทศบรรดาเมียฝรั่งหลายๆที่มาอยู่ต่างประเทศนี่บ่แม่นสะดวกสบายห่าลางคนได้งานดีก็โอเคไปห่าลางคนได้งานบ่ดีก็ก็ถือก็ดีกว่าก็ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะคันบ่มีหยังเฮ็ดก็ต้องพยายามขวนขวายหาจั่งซี้นะเราก็สิอาศัยแต่เขาเจ้ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเราต้องช่วยเหลือเจ้าของเราเองจั่งซี้นะค่ะเนาะเอามื้อนี้ก็บ่มีเรื่องหยังเว้าหลายค่ะเดี๋ยววันโอกาสหน้ายายแชมก็สิพยายามหาเวลาไลฟ์สดบ้างจั่งซี้เนาะก็ได้แต่เฮ็ดคลิปออกมาจั่งซี้มาเว้ามาแชร์ประสบการณ์จั่งซั้นจั่งซี้ให้ฟังผู้ใดมีอิหยังก็เขียนไว้คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อยายแชมก็สิได้อ่ามาตอบมาเอ่อแล้วก็สิตามไปดูแลไปไปกดติดตามไปชมคลิปของเพื่อนๆที่เขามาคอมเมนต์ให้ยายแชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย